แรงงานต่างด้าวหลายคนอาจจะสงสัยว่าบัตร OWIC Card คือบัตรอะไร และใครจะต้องมีบ้าง สำหรับบัตร OWIC Card ค่ะ คือบัตรที่แสดงตัวตนของพี่น้องแรงงานต่างด้าวค่ะ ที่เข้ามาทำงานในไทยแบบถูกกฎหมาย บัตรนี้สำคัญมากนะคะ สามารถใช้ยืนยันตัวตน ต่อวีซ่า สมัครประกันสังคม หรือเวลาถูกตรวจจากเจ้าหน้าที่ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะแรงงานกลุ่มที่จะมีบัตร OWIC Card คือกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผันตามมติครม.วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เช่นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า ลาว และกัมพูชา ที่ขึ้นทะเบียนแล้วกับนายจ้างอยู่ระหว่างการทำพาสปอร์ตและจัดทำเอกสารแรงงานกลุ่มนี้จะได้รับบัตร OWIC Card ค่ะ หลังทำพาสปอร์ตและได้รับใบอนุญาตทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีหรือยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ แนะนำให้สอบถามบริษัทหรือว่านายจ้างที่ดำเนินการเอกสารให้กับพี่น้องแรงงานนะคะ เพราะบัตรนี้สำคัญมากๆค่ะสำหรับนายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว สามารถติดต่อบนจ.ลีนแมนได้เลยค่ะ